มีแต่พาร์กินสัน
จ้ะบัดนี้
ความดัน
อั่น ความดันกินยาประจำอยู่น้อจ้ะ
กินยาประจำ
จ้ะ บัดนี้หลังฉีดวัคซีนแล้วเป็นจั่งใด
อาการก็ดีขึ้น ย่างก็ได้อยู่
ย่างก็ได้ ก่อนหน้าฉีดวัคซีนนี่
ย่างบ่ได้
ย่างบ่ได้เลยย่างบ่ได้เลยบ่แม่หรือจั่งใดคะ
ย่างบ่ได้เลย
อ๋อ หลังฉีดย่างได้
หลังฉีดย่างได้
อ๋อ
จ้าอยากให้คุณตากับคุณยายเชิญชวนลูกๆหลานๆในจังหวัดหนองบัวลำภูมาฉีดวัคซีนกันเด้อค่ะเนาะเพื่อที่จะเปิดการท่องเที่ยวจังหวัดหนองบัวลำภูเฮาวันที่1นี้ค่ะ
ผู้เฒ่ามาฉีดวัคซีนหลายๆ เมียป่วยอยู่ก็มาฉีดได้เด้อว่า
ชวนหมู่ผู้เฒ่า ออกมาฉีด วัคซีน กันหลายหลาย แต่ยายป่วยอยู่นี่ยายก็ว่ามันดี
จ้ะ
พี่แนนเป็นหญิงตั้งครรภ์อายุครรภ์เท่าใดแล้วคะ
3 เดือนจ้ะ
3 เดือนพี่แนนรับวัคซีนแล้วแม่นบ่ค่ะ
รับเข็มหนึ่งจ้ะ
ค่ะเข็มหนึ่งหลังจากฉีดมีอาการอิหยังข้างเคียงบ่คะพี่แนน
บ่มีจ้ะปกติ
ปกติดี
จ้ะ
ค่ะบ่ได้เป็นอะไรร้ายแรงเนาะสบายดี
บ่เป็นหยังจ้ะจ้ะ
จ้ะ
จ้ะหลังจากไปฉีดวัคซีนมาก็ดีต่อเจ้าของดีต่อครอบครัวดีต่อคนอื่นจ้ะอยากให้ทุกคนไปฉีดจ้ะบ่ว่าสิเป็นแต่คนท้องคนทั่วไปก็ไปฉีดจ้ะมันดีจ้ะฉีดมาแล้วก็บ่มีอิหยังธรรมดาปกติอยู่ดีนอนหลับสบายกินข้าวก็แซ่บจ้ะไปไสมาไสก็กล้าไปไปตลาดไปหยังก็ไปเบิดซุอย่างเพราะว่าเรามีวัคซีนแล้วจ้ะอยากให้ทุกคนมาฉีดจ้ะ
สวัสดีครับ ผมชื่ออเล็กซ์ครับ ผมมาจากเกาหลี ตอนนี้อยู่หนองบัวลำภูครับ
ก่อนอื่นอยากจะรบกวนถามนะคะน้องหลิวแล้วก็พี่อเล็กซ์เลยค่ะได้รับวัคซีนแล้วหรือยังคะ
ค่ะได้รับครบ2เข็มแล้วค่ะ
พี่อเล็กซ์ก็เหมือนกันใช่ไหมคะค่ะหลังจากรับแล้วมีอาการข้างเคียงอะไรไหมคะ
เหมือนกันครับ
เข็มแรกก็จะมีอาการปวดบริเวณที่ฉีดค่ะแล้วก็จะมีไข้นิดหน่อยค่ะพอเข็มสองก็ รู้สึก ทานบ่อย ทานบ่อยอาจจะปวดบริเวณที่ฉีดนิดหน่อยค่ะแต่ว่าอาการข้างเคียงก็ ไม่เยอะค่ะเหมือนเข็มแรกค่ะ
มีอาการ
พร้อมแล้วเป็น เข็มแรกกับเข็มที่สองเหมือนกันครับ ปวดหัวนิดหน่อยแล้วก็เวลาปวดแขนนิดหน่อยแค่นี้ครับ
ค่ะปวดหัวแล้วก็ปวดแขนนิดหน่อยค่ะ
ครับ
ค่ะยังไงจะขอรบกวนให้พี่ทั้งสองนะคะเป็นตัวแทนเชิญชวนคนมาฉีดวัคซีนนะคะเป็นตัวแทนของคนหนองบัวลำภูแล้วก็ผู้ประกอบการร้านค้าค่ะเพื่อที่จะเชิญชวนคนมารับวัคซีนนะคะ
การฉีดวัคซีนเนี่ยเป็นการป้องกันตัวเอง ในขั้นแรกอะค่ะ การที่เรามีวัคซีนหรือว่ามี ยาที่จะมารักษาตัวเราอยู่ในร่างกายเนี่ยมันจะดีกว่าการที่เราไม่ได้รับวัคซีนเลยอะค่ะตัวเนี้ยมันอาจจะช่วยให้เราแบบ ต่อสู้กับพวกไวรัสอะไรอย่างเงี้ยได้ดีกว่าที่เราไม่ได้ฉีดวัคซีนเลยนะคะ
ค่ะพี่อลิสเป็นตัวแทนของชาวต่างชาติแล้วกันค่ะที่มาอยู่จังหวัดหนองบัวลำภูเชิญชวนให้ ชาวต่างชาติหรือเพื่อนๆมาฉีด รับวัคซีน
ผมคิดว่า ฉีดวัคซีนกับไม่ฉีดลองคิดดูนะครับฉีดวัคซีนดีกว่าเพราะว่าผมรักครอบครัวเพื่อนเพื่อนบ้านสมมติผมเป็น โควิดแล้ว ติดครอบครัวทั้งครอบครัวก็ติดก็ได้ก็ต้องรักครอบครัวเพื่อน ฉีดวัคซีนดีกว่าเยอะครับ